ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นงานแพ็คนะครับ แพ็ค งานแพ็คนะครับ แพ็คหนึ่งมีประมาณ ห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัวนะครับ นี่ครับเป็นงานประมาณนี้นะครับ ดูนะครับคร่าวๆนะครับ นี่ครับ สินค้าออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แพ็คประมาณห้าสิบตัวนะครับนี่ครับ นี่ครับ แพ็คหนึ่งโดยประมาณนะครับห้าสิบตัว นี่ครับ สินค้าจะออกประมาณนี้นะครับ รวมนะครับรวม นี่ครับ รวมนะครับนี่ รวมนะครับงานเป็นรวมนะครับ รวมหญิงรวมชายนะครับเนี่ยครับป้ายห้อยก็มีนะครับ งานตัวนี้นะครับแพ็คนะครับห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัวสองพันห้านะครับเนี่ยครับ ห้าสิบตัวสองพันห้านะครับงานรีดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รีดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูตำหนิให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ดูตำหนิให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้ายังไงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจทักข้อความเพจได้เลยนะครับ นะครับ งานโดยประมาณนะครับโดยประมาณการนะครับ นี่ครับ ทรงสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ทรงสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงนะครับถ้ายังไงสนใจทักมาได้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับนี่ครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ นี่ครับ สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หนึ่งแพ็คมีห้าสิบตัวนะครับหนึ่งแพ็คมีห้าสิบตัวนะครับ นี่ครับ งานจอบประมาณนี้นะครับ นี่ครับ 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 ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับมีฮูดนะครับมีฮูดรวมนะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงนะครับทักเข้ามาสอบถามได้นะครับขอบคุณมากครับ